ฉันนั่งอยู่ใกล้ๆห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่ แต่ละนาทีรู้สึกเหมือนเป็นชั่วโมง แต่แล้วประตูก็เปิดออก ฉันเห็นแม่แล้วอึ้ง เธอเสียใจจนแทบขาดใจ ฉันรู้ว่าเจ้าโง่อีวานจะพูดมากกับเธอ ฉันเกลียดเขาจริงๆ ให้ตายสิ ฉันควรทำยังไงดี ฉันกลับมาจากโรงเรียนพร้อมกับสาปแช่งทุกอย่าง ฉันเป็นวันที่แย่ เอ็ดเป็นผู้ชายที่ฉันชอบมานานแล้ว และเขาไม่เคยแม้แต่จะมองมาที่ฉันด้วยซ้ำ เขาคุยเรื่อง League of Legends กับพวกผู้ชายตลอดเวลา เขาเป็นนักเล่น e-sport และเขายุ่งเกินจะสุงสิงกับสาวๆ แม่ก็ทำงานดึกอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไร ฉันจะพยายามแก้ไขเรื่องนี้เอง ฉันกลับบ้านและหยิบแล็ปท็อปออกมาทันที แท็บที่มีเว็บไซต์หาคู่เปิดอยู่แล้ว ไม่ มันไม่ใช่สำหรับฉัน ฉันชอบเอ็ด ฉันเปิดเพจบนเว็บหาคู่ในนามของ แม่ของฉัน ฉันแค่อยากให้เธอมีอะไรในชีวิตนอกจากการทำงานบ้าง แต่จนถึงตอนนี้ความพยายามทั้งหมดของฉันก็ล้มเหลว ฉันส่งข้อความถึงชายโสดหลายคนโดยตรง แต่พวกเขาทั้งหมดเป็นคนแปลกๆ พูดอย่างสุภาพนะ หนึ่งในนั้นพูดถึงลักษณะเฉพาะของการเพาะพันธุ์หนูตะเภาตลอดทั้งวัน ฉันคลิกบล็อกโดยไม่รู้สึกผิดเลยแม้แต่น้อย แต่ผู้ชายคนต่อไปทำให้ฉันมึนงงยิ่งกว่าเดิม ฉันกำลังเบื่อวิชาคณิตศาสตร์ตามปกติ เมื่อจู่ๆข้อความจากเว็บหาคู่ก็ปรากฏขึ้นบนโทรศัพท์ของฉัน เมื่อไม่มีอะไรที่ดีกว่าทำ ฉันจึงตัดสินใจตอบคนประหลาดนั่นตรงจากที่โรงเรียนเลย แต่จากที่เขาตอบมา ฉันได้รับคำปราศรัยเกี่ยวกับความคล้ายคลึงกันของเศษส่วนนิรันดรอนันต์ อะไรกัน ฉันแทบจะกลั้นหัวเราะไม่อยู่ อาจารย์ถึงกับดุฉันไปหลายรอบ แต่ลองนึกภาพความประหลาดใจของฉัน เมื่อกลับจากโรงเรียนแล้ว เห็นคนโง่นั่นที่หน้าบ้านของเรา เดี๋ยวนะ เขารู้ที่อยู่ของเราได้ยังไง เขากำลังยืนถือช่อกุหลาบขนาดใหญ่และมีหมวกกระดาษฟอยล์อยู่บนหัวของเขา เขากำลังรับสัญญาณโดยตรงจากอวกาศหรือไงกัน แต่แล้วใจของฉันก็หล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม รถของแม่มาถึงตรงหัวมุมบ้าน แม่ลงจากรถและมองดูชายแปลกหน้าใส่หมวกฟอยล์ด้วยความงุนงง ทันใดนั้นไอ้คนประหลาดนั้นก็เดินไปหาเธอ คุกเข่าข้างหนึ่งแล้วพูดว่าเทพธิดาลาชิซิส ผู้อุปถัมภ์แห่งโชคชะตานำพาพวกเขามาพบกัน เขากำลังพูดบ้าอะไรกัน ตัวเขาเองคือลักเอซิส ฉันจะบ้าตายด้วยความอับอาย แม่เพียงแค่มองมาที่ฉันอย่างว่างเปล่า ดูเหมือนว่าผู้อุปถัมภ์โรคจิตที่จะเริ่มเดาอะไรบางอย่างได้ เขายื่นโทรศัพท์ให้แม่ดูหน้าโปรไฟล์ของเธอที่เปิดอยู่บนเว็บหาคู่ แม่ไม่เข้าใจอะไรเลยในแว็บแรก แต่แล้วเธอก็มองมาที่ฉันและกระซิบว่า คอลัมน์ข้อมูลส่วนตัวไม่มีใครรู้เรื่องพวกนี้นอกจากลูก ลิส ทำไมกัน ฉันหน้าแดงทันที แม่ ไม่นะ แม่เข้าใจผิดทุกอย่าง หลังจากเหตุการณ์นั้น แม่ไม่คุยกับฉันไป1 อาทิตย์ และเธอยังบังคับให้ฉันลบโปรไฟล์ทั้งหมดของเธอออกจากเว็บหาคู่ แล้วฉันจะไปหาคู่ให้เธอได้ยังไงกัน เพื่อที่จะหันเหความสนใจของตัวเอง ฉันตัดสินใจทำทุกวิถีทางให้ได้คุยกับเอ็ด แต่แล้วฉันก็นึกออก ถ้าเขาพูดถึง League of Legends ของเขาทั้งวันทั้งคืน ทำไมฉันถึงไม่คุยกับเขาเรื่องนี้ล่ะ ฉันดาวน์โหลดเกมให้ตัวเอง และนั่งเล่นจนถึง6 โมงเช้า ตอนนี้ฉันเล่นเกมทุกคืน การบ้านงั้นเหรอ ไว้ฉันจะตั้งใจทำเกรด แต่ตอนนี้ฉันพูดคุยกับเอ็ดและเพื่อนๆของเขาได้แล้ว คุณน่าจะได้เห็นหน้าของเขา ตอนที่ฉันเข้าไปแทรกการถกเถียงเรื่องเกมของพวกเขา ฉันอารมณ์ดีจัง ในที่สุดฉันก็มีความก้าวหน้าในความรัก แต่จู่ๆฉันก็ถูกเรียกให้ไปพบอาจารย์ใหญ่ ก่อนหน้านี้เกรดของฉันไม่ได้ perfect แต่ตอนนี้มันยังตกต่ำลงสุดๆ ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ฉันไม่อยากทำให้แม่เสียใจอีก ฉันมีปัญหามากที่สุดกับวิชาประวัติศาสตร์ วันรุ่งขึ้นมีประกาศว่าเราจะมีครูสอนประวัติศาสตร์คนใหม่ บางทีนี่อาจจะเป็นโอกาสของฉัน ฝันไปเถอะเจ้าเนิร์ดคนใหม่นี้ให้เราเรียนเพิ่มขึ้น5 เท่า ฉันได้ F แค่ตัวเดียวจากวิชาประวัติศาสตร์ และคิดด้วยความสยดสยองว่าแม่ของฉันจะรู้เรื่องนี้ยังไง วันหนึ่งฉันรวบรวมเพื่อนร่วมชั้นในช่วงพัก จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราทุกคนประท้วง ให้เจ้าเนิร์ดสุดหยิ่งคนนี้ถูกไล่ออก ฉันพูดพร้อมกับยิ้มเจ้าเล่ห์ แต่จู่ๆก็เกิดความเงียบขึ้น ฉันไม่เอาด้วยล่ะ จู่ๆใครบางคนก็พูดขึ้น ฉันชอบเขา เราไม่เคยมีใครเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ได้เจ๋งขนาดนี้มาก่อน ฉันเห็นด้วย อีกคนตอบ ลิส ไร้สาระน่ะ ครูคนนี้ก็เป็นคนปกติดีนี่ ฉันแทบไม่เชื่อหูตัวเอง พวกเธอเริ่มชอบการเรียนเรื่องไร้สาระตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ฉันมองไปที่เอ็ดอย่างมีความหวัง แต่เขาแค่หลบสายตา จริงเหรอ โอเค ฉันจะต้องจัดการด้วยตัวเองสินะ แต่ครูอีวานก็รอดไปได้ทุกครั้ง ฉันวางตะปูไว้บนที่นั่งของเขา พูดขัดเขาในชั้นเรียน แต่ทั้งหมดนี้ก็ไร้ประโยชน์ และเมื่อฉันซ่อนสมุดโน้ตทั้งหมดของเขาด้วยความหวังว่าถ้าไม่มีพวกมัน เขาจะต้องขายหน้าในที่สุด แต่เขากลับพูดทุกอย่างจากความจำได้อย่างไม่มีที่ติ บ้าเอ้ย ฉันเกลียดครูอีวานนี้จริงๆ แต่วันหนึ่งฉันถูกเรียกไปพบอาจารย์ใหญ่ เขาบอกว่าเขากำลังโทรเรียกแม่ของฉันมาที่โรงเรียน ฉันอยากจะเตือนแม่สักทาง แต่เธอมาถึงโรงเรียนในครึ่งชั่วโมง เธอถึงขั้นลางานมาเลย ฉันนั่งใกล้ประตูอาจารย์ใหญ่ และพยายามแอบฟังเรื่องที่พวกเขากำลังพูด ครูอีวานอยู่ที่นั่น เขาจะต้องโกหกแม่ฉันแน่ แต่ละนาทีรู้สึกเหมือนเป็นชั่วโมง แต่ละประตูก็เปิดออก ฉันเห็นแม่แล้วอึ้ง เธอเสียใจจนแทบขาดใจ เราขับรถกลับบ้านอย่างเงียบๆ ฉันสงสัยว่าตอนนี้แม่คิดอะไรอยู่ เธอไม่พูดอะไรเลยทั้งคืน แม่นั่งเงียบๆในครัว แล้วร้องไห้ มันสุดจะเหลือทน แม่ หนูจะตั้งใจเรียนประวัติศาสตร์ จำชื่อและวันที่ทั้งหมด ขอแค่แม่ไม่ต้องเสียใจ แต่ฉันไม่กล้าเข้าใกล้แม่เลย ฉันนอนไม่หลับทั้งคืน โถเอ้ย ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าโง่อีวานคนนั้น ทุกอย่างก็จะเรียบร้อยดี ตอนนี้ฉันแค่ต้องแก้แค้นเขา ฉันจะไม่ปล่อยเขาไปจนกว่าฉันจะทำให้เขาโกรธ และในที่สุดเมื่อเขาโกรธ ฉันจะอัดเสียงคำสบถของเขา และส่งให้อาจารย์ใหญ่ รับประกันว่า เขาถูกไล่ออกแน่ ฉันแทบจะรอจนจบคาบเรียนไม่ไหว เมื่อเพื่อนร่วมชั้นคนสุดท้ายออกจากห้องเรียน ฉันก็เข้าไปหาครูอีวานอย่างเด็ดเดี่ยว แต่เขามองมาที่ฉันอย่างเศร้าๆ อ๋อ เธอเอง เขาพึมพำ ฉันแค่อยากเจอเธอ ฉันไม่รู้ว่ามาร์เกเร็ตคือแม่ของเธอ ฉันอ้าปากด้วยความประหลาดใจ มาร์เกเร็ตงั้นเหรอ ครูอีวานลังเล เขาบอกฉันอย่างไม่เต็มใจว่าพวกเขาเรียนที่มหาวิทยาลัยเดียวกัน เคยคบกัน และถึงขั้นคิดจะแต่งงานกัน เฮ้ย นี่มันเรื่องล้อเล่นใช่ไหม แต่ครูอีวานจริงจังมาก เขาบอกว่าเขาโกรธเคืองที่มาร์เกเร็ต แม่ของฉัน เจอคนอื่นอย่างรวดเร็ว และแม้กระทั่งมีลูก นั่นก็คือฉัน ฉันถึงกับมึน แม่ไม่เคยบอกเรื่องนี้กับฉันเลย ในตอนเย็น ฉันรู้สึกอึดอัดมาก เธออยู่ที่ไหน ทำไมแม่ไม่บอกฉันทันทีว่ารู้จักครูอีวาน มีบางอย่างไม่ถูกต้อง ทันทีที่แม่กลับมา ฉันก็เริ่มระดมยิงคำถามใส่เธอทันที ตอนแรกเธอพยายามจะเบือนหน้าหนี แต่แล้วเธอก็มองสบตาฉันตรงๆ สายตานั้นทำให้ฉันไม่สบายใจ เธอพูดว่า ลิส แม่ไม่อยากบอกลูก แต่ครูอีวานคือพ่อของลูก อะไรนะ นี่เรื่องตลกใช่ไหม แม่ต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ แม่แค่หันหลังไปอย่างเศร้าๆ ไม่ มันเป็นไปไม่ได้ แม่เริ่มบอกฉันมากขึ้นด้วยเสียงเบาๆ ปรากฏว่าตอนนั้นครูอีวานไม่อยากมีลูก และแม่ไม่เห็นด้วยกับการทำแท้ง ดังนั้นเธอจึงคิดว่าทางออกที่ดีที่สุดก็คือหนีไป และไม่ทำลายชีวิตของเขา จนถึงวันนี้ไม่มีคนอื่นรู้ว่าใครคือพ่อที่แท้จริงของฉัน ฉันได้แต่อ้าปากค้าง กลายเป็นว่าฉันอยากให้พ่อของตัวเองโดนไล่ออกจากโรงเรียน แต่เขาเป็นคนให้เอฟกับฉันนะ รู้ไหมลิส แม่ไม่เคยหยุดรักเขาเลย แม่รู้ตัวได้หลังจากเจอเขาที่โรงเรียนอีกครั้ง แม่กระซิบ ดีเลย ด้วยเหตุผลบางอย่าง ฉันอยากจะร้องไห้และวิ่งหนีไป แต่ฉันไปที่แม่ เธอดูแย่กว่าฉันอีก ฉันพยายามดึงสติตัวเอง เมื่อรวบรวมความคิดได้ ฉันพูดว่า หนูคิดว่าแม่ต้องไปเจอเขาและพูดคุยกันทุกเรื่อง แม่มองมาที่ฉันอย่างครุ่นคิด ลูกไม่เป็นไรนะ เธอถาม ฉันส่ายหัวเบาๆ แม่รีบหน่อย ไม่งั้นแม่จะไปงานรับปริญญาของหนูสาย เราขึ้นรถกัน วันนี้ไม่ได้เป็นแค่งานฉลองเนื่องในโอกาสสิ้นปีการศึกษาเท่านั้น แต่ฉันจะได้รับประกาศนียบัตรความรู้เชิงลึกในวิชา ประวัติศาสตร์ และพ่อของฉัน ครูอีวาน จะมอบมันให้ฉัน คุณชอบวิดีโอนี้ไหมคะ ฝากกดติดตามและกดไลค์สนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไง ฉันชื่อไดแอน ฉันอายุ 16 ปี มีบางสิ่งที่อธิบายไม่ได้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณหรือเปล่า บางสิ่งที่ทำให้คุณคิดว่า ถ้าฉันบอกใครไป พวกเขาจะคิดว่าฉันบ้าหรือเปล่านะ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับฉันล่ะ วันหนึ่ง ข้าวของต่างๆของฉันเริ่มหายไป และกลับมาหาฉันอย่างแปลกๆ ดูวิดีโอนี้จนจบ และจะพบว่าข้าวของที่หายไปทำให้ฉันแทบคลั่งได้ยังไง พ่อแม่ของฉันและฉันไม่เคยเข้ากันได้เลย พวกเขาเอาใจใส่ดีมาก ดีจนเกินไป บอกตามตรงนะ ฉันอยากเป็นอิสระมาตลอด ตอนที่ฉันอายุ 16 พวกเราเลยตกลงร่วมกันว่า พ่อแม่ของฉันเก็บเงินเพิ่มอีกเล็กน้อย เพื่อที่จะได้ส่งฉันไปเรียนโรงเรียนประจำ มันไม่ได้ดีไปหมดทุกอย่างหรอก ก่อนฉันจะไป พวกเขาเอาแต่โวยวายโน่นนี่ และสาบานว่าฉันจะคลานกลับมาตั้งแต่ตอนแรกเลย ฉันสาบานว่าถึงแม้ปีศาจจะมาหาฉันกลางดึก มันก็ยังดีกว่าแม่ของฉันอ่านไดอารี่ของฉันแย่เลย อย่างไรก็ตามชีวิตใหม่ที่มีอิสระของฉันก็เริ่มต้นขึ้น แต่อิสระดูจะเป็นคำที่มากเกินไป ตารางเรียนเข้มงวดกว่าที่บ้านด้วยซ้ำ ส่วนเพื่อนร่วมชั้นนั้น พูดตามตรงว่าฉันไม่เคยเป็นที่นิยมในหมู่เพื่อนเลย เด็กแว่นที่มีพ่อแม่ที่ขี้ห่วงจนเกินไป จนไม่ยอมปล่อยฉันอยู่บ้านคนเดียว แม้ว่าจะอายุ 16 แล้วก็ตาม คุณรู้ไหมว่าความรู้สึกที่เหมือนว่าทุกคนรอบตัวคุณแอบหัวเราะเยาะคุณเป็นยังไง นั่นคือสิ่งที่ฉันรู้สึกมาตลอดล่ะ และโรงเรียนใหม่ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนัก ตั้งแต่วันแรกฉันก็เข้ากับเพื่อนร่วมชั้นไม่ได้เลย พวกเขาอยู่ที่นี่มาตั้งแต่อนุบาลแล้ว ส่วนฉันก็เป็นแค่เด็กใหม่ที่ชอบทำตัวแปลกๆ ฉันพูดตลกอะไรไม่รู้ และเถียงในเรื่องเล็กๆน้อยๆ ในไม่ช้าทุกคนก็หยุดพูดทันทีเมื่อฉันเข้าไปใกล้ และที่นั่งว่างที่โต๊ะในห้องสมุด ห้องอาหาร ก็จมไปภายใต้กองกระเป๋าและกองหนังสือ ราวกับว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญ คลาร่า สาวคนหนึ่ง ขอลอกการบ้านประวัติศาสตร์ของฉัน และฉันก็ตอบตกลงไป เพราะไม่อยากทำตัวไม่เป็นมิตร คุณคิดยังไงล่ะ เราทั้งคู่ได้รับคะแนนสอบตกล่ะ ต่อมาฉันได้เรียนรู้จากเพื่อนร่วมห้องของฉันว่า เธอคนนี้เป็นเหมือนราชินีของที่นี่เลย และเอฟก็กลายเป็นโทษประหารชีวิตทางสังคมของฉัน ตอนนี้ไม่มีใครสามารถคุยกับฉันได้ โดยไม่ต้องกลายเป็นคนนอกคอกแล้ว ก็อย่างน้อยก็ไม่มีพ่อแม่คนไหนหายใจรดต้นคอของฉันละนะ ฉันไม่ได้สนใจเรื่องความนิยมมากนัก ฉันจำเป็นต้องติดตามเนื้อหา เพื่อไม่ให้ถูกไล่ออกจากโรงเรียน เพราะความล้มเหลวครั้งนี้ เพื่อความสุขของแม่และพ่อ ฉันซุกหัวท่ามกลางกองหนังสือ และทุกๆ ครั้ง ฉันก็ชนเข้ากับกรอบประตู หรือวางถ้วยของฉันเลยโต๊ะไป ไม่น่าแปลกใจที่ฉันไม่สังเกตเห็นว่าของของฉันเริ่มหายไป ฉันไม่รู้ว่ามันเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ แต่สิ่งแรกที่ฉันสังเกตเห็นคือ ปากกาหายไป หลังจากเปิดเทอมไป 2-3 สัปดาห์ ฉันวางมันไว้บนโต๊ะข้างหน้าต่างในห้องที่ว่างเปล่า หันไป 2-3 นาที แล้วมันก็หายไป มันเป็นเรื่องที่แย่มาก ฉันคิด และฉันก็ประหลาดใจมาก จนฉันบอกกับเพื่อนร่วมห้องเมื่อเธอกลับมา เราหัวเราะและลืมมันไปด้วยกัน แต่แล้วเสื้อของฉันก็หายไป ฉันนึกถึงเพื่อนร่วมห้องทันทีและขอให้เธอคืนมันให้ฉัน เพื่อนร่วมห้องสาบานว่าเธอไม่ได้ทำอะไรเลย และเสนอให้ไปหาที่โรงเรียน ราวกับว่าฉันไปโรงเรียนได้ทั้งๆที่ไม่มีเสื้อใส่อย่างนั้นแหละ และสิ่งที่แปลกประหลาดที่สุด ฉันเจอเสื้อตัวเองในวันรุ่งขึ้น ในตู้เสื้อผ้าของฉัน ทุกตัวเปื้อนด้วยรอยลิปสติก ฉันไม่ได้ใช้ลิปสติกด้วยซ้ำ ไม่มีมันด้วยซ้ำ ห้องของพวกเราถูกล็อก ไม่มีใครแล้วที่จะทำแบบนี้ได้นอกจากเพื่อนร่วมห้องฉัน และเราก็ทะเลาะกันครั้งใหญ่ ในท้ายที่สุด ฉันเรียกร้องให้เราย้ายที่กัน ฉันตื่นขึ้นมาในวันรุ่งขึ้น และรองเท้าแตะของฉันไม่ได้อยู่ในห้อง โอ้ พวกเขาเจอมันแล้ว เมื่อทีมลาครอสออกไปฝึกซ้อม รองเท้าของฉันไปลงเอยอยู่ในสนามหญ้าและโคลนได้ยังไง ฉันไม่สามารถว่าเพื่อนร่วมห้องของฉันได้แล้ว ถ้าฉันเกิดเดินเล่นตอนกลางคืน และตัดสินใจถอดรองเท้ากลางสนามกีฬาล่ะ บางที ฉันอาจจะละเมอ เพราะเรียนหนักเกินไปที่โรงเรียน ฉันนึกภาพตัวเองโทรหาพ่อแม่ และบอกพวกเขาว่าฉันกำลังมีปัญหากับหัวของตัวเอง ทันทีที่หนีออกจากบ้านไป ไม่ ฉันยอมให้พ่อแม่รู้เรื่องนี้ไม่ได้ ข้าวของต่างๆของฉันหายไปอีก เสื้อชั้นในติดอยู่ในท่อระบายน้ำฝักบัว ตำราพีชคณิตที่หายไปในวันก่อน ถูกพบในเช้าวันถัดมาและมีแต่รอยเปื้อนแยมและเนยถั่วเหมือนในแซนด์วิช ฉันพยายามผูกประตูตู้เก็บของด้วยเชือกผูกรองเท้า ฉันพยายามกินยานอนหลับ ข้าวของของฉันก็ยังคงหายไป ในที่สุดคนอื่นก็สังเกตเห็นท่าทางประหม่าของฉัน คุณครูพูดอย่างอ่อนโยนเกี่ยวกับความยากลำบากในการปรับตัว เพื่อนร่วมชั้นของฉันกำลังกระซิบอยู่ข้างหลังฉัน 2-3 ครั้งที่ฉันได้ยินคำว่า ผีไม่ชอบเธอแน่เลยออกมาจากมุมหู และมันไม่ได้ช่วยให้อารมณ์ฉันดีขึ้นเลยสักนิด ฉันพยายามไม่แสดงความกลัวและถามบรรณารักษ์ว่า เธอรู้จักตำนานที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนนี้หรือเปล่า โอ้ไม่มีอะไรต้องกังวลเลย ก็มีแค่ตำนานของโรงเรียนเกี่ยวกับวิญญาณอาฆาตที่ไล่ตามฆ่าคนที่มันไม่ชอบเท่านั้นเอง เรื่องเล่าเด็กๆนะ ฮ่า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  ฮ่าเรื่องเล่าเด็กๆที่ขโมยข้าวของของฉัน และเปลี่ยนมันให้เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะ คุณเชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติหรือเปล่า ฉันคิดมาตลอดว่าฉันเป็นพวกวัตถุนิยม แต่นี่คือจุดเริ่มต้นที่คุณเริ่มเชื่อว่าผีออกมาเพื่อประสงค์ร้ายกับคุณจริงๆ ฉันคงเป็นบ้าไปแล้วแน่ๆตอนนั้น เพราะฉันคิดว่าทำไมฉันไม่คุยกับวิญญาณนี้ตรงๆล่ะ คืนนั้นฉันโปรยเกลือลงในวงกลม จุดเทียน ทำทุกอย่างเหมือนในภาพยนตร์ และติดอาวุธให้ตัวเองด้วยจานรองและกระดานอุยจาแบบโฮมเมด ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฉันหวังอะไรอยู่นะ ฉันโล่งใจมากที่ได้นอนทั้งคืนอย่างเงียบๆบนพื้น และในตอนเช้าฉันก็เริ่มทำความสะอาด หัวหน้าหอพักสังเกตเห็นฉัน พร้อมกับเศษเทียน แล้วฉันก็เจอปัญหาหนักเลยล่ะ ฉันขัดขี้ผึ้งออกจากพื้นภายใต้การดูแลของเธอ และเธอก็บ่นว่าผู้หญิงอย่างฉันไม่ควรกลัวผีเลย แต่ควรกลัวคนเป็นๆแทน อย่างพวกคนบ้านี่แหละ ตอนนั้นฉันไม่สังเกตเห็น แต่ตอนเย็นชุดที่หายไปของฉันถูกตัดเป็นริบบิ้น และถูกวางอย่างเรียบร้อยบนเตียง ฉันมองไปที่มันและคิดว่า ถ้าศัตรูของฉันเป็นคนล่ะ อาคารเรียนเก่ามากแล้ว คุณไม่มีทางรู้หรอกว่ามีทางลับอะไรบ้าง ใช่ อย่างน้อยก็มีท่อระบายอากาศล่ะ ไม่ต้องถามเลยว่าฉันนอนหลับหรือเปล่า ฉันถือโทรศัพท์ไว้ในมือ พร้อมจะกดหมายเลขฉุกเฉินทันทีที่ได้ยินเสียงอะไรก็ตาม ในจินตนาการของฉัน เจ้าต้นเหตุของความทรมานของฉันกำลังรอคอยช่วงเวลาที่เหมาะสม ที่จะผุดมาหาฉันจากมุมมืด แต่ฉันจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก ฉันหลับตาลงในตอนเช้ามืดเพียงไม่กี่นาที และเมื่อฉันลืมตาตื่นขึ้นมา แหวนเงินของฉันก็หายไปจากโต๊ะข้างเตียง นี่คือฟางเส้นสุดท้าย ฉันหลั่งน้ำตา ปิดหน้าต่างและล็อกประตูหน้าจากด้านใน และไม่ได้ไปเรียน ฉันจะทำการบ้านอะไรได้บ้างล่ะเมื่อถูกไล่ล่าแบบนี้ ส่วนหนึ่งของฉันรู้ว่าในที่สุดฉันก็บ้าไปแล้ว แต่ร่างกายของฉันก็ไม่ฟัง แม้ว่าพวกเขาจะเริ่มเคาะประตูฉัน ตอนแรกคือเพื่อนร่วมห้อง จากนั้นก็หัวหน้าหอ และในที่สุดก็ครูใหญ่ ฉันเพียงแค่ตอบพวกเขาด้วยเสียงแหบๆว่า พวกเขาน่ะโกหกทั้งหมด ฉันรู้ว่าพวกเขาแค่ถูกส่งมา ใช่ ฉันไม่สบายเลย พวกเขากำลังจะเปิดประตูเข้ามาด้วยกุญแจของหัวหน้าหอ แต่แล้วหัวหน้าหอก็หามันไม่พบ จากนั้นพวกเขาก็ตัดสินใจพังประตูเข้ามา ฉันเริ่มง่วงนอนแล้ว นี่เป็นวันที่3แล้วที่ฉันแทบไม่ได้นอนเลย แล้วฉันก็ได้ยินมัน เสียงของพ่อแม่ฉัน ฉันนึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของความฝัน จนกระทั่งพ่อของฉันเริ่มทุบประตู เสียงนั้นปลุกคนตายได้เลยล่ะ ฉันไม่เคยมีความสุขมากขนาดนี้มาก่อน ที่ได้เห็นพ่อแม่ที่ดื้อรั้นและปกป้องฉันจนเกินไปแบบนี้ ฉันพรั่งพรูทุกอย่างที่เกิดขึ้นในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาให้พวกเขาฟัง ตั้งแต่การละเลยของเพื่อนร่วมชั้น ไปจนถึงคนบ้าที่ตามไล่ล่าฉัน ครูและพ่อแม่ของฉันมองหน้ากัน เรื่องอื้อฉาวของฉัน พฤติกรรมแปลกๆของฉัน แล้วก็ตอนนี้อาการทางประสาทนี้ ฉันคงคิดว่าตัวเองเป็นบ้าไปแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะว่าข้าวของที่เสียหายของฉัน ฉันทำลายพวกมันเองไม่ได้หรอกนะ หรือว่าทำได้กันนะ บางทีฉันอาจจะออกจากโรงเรียน และตรงไปที่แผนกจิตเวชได้เลย หากไม่ใช่เป็นเพราะหัวหน้าหอ ตอนแรกเราได้ยินเสียงแหลม จากนั้นเราก็เห็นเธอลากหูคลาร่ามา ปรากฏว่าหัวหน้าหอพบกุญแจสำรอง ในข้าวของของเด็กคนนี้ คลาร่าเป็นหลานสาวของเธอ และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอเอากุญแจป้ามาเล่นแผลงๆ แต่เป็นครั้งแรกที่เธอจะได้รับการสั่งสอน ฉันแนะนำให้เธอแก้ไขสถานการณ์ด้วยการคืนแหวนให้ฉัน และเธอก็มองฉันด้วยสายตาไร้เดียงสาที่สุดในโลก แหวนอะไร แม้แต่ตอนนี้เธอก็ยังปฏิเสธเหรอ ฉันกำลังจะเขวี้ยงมาใส่เธอแล้ว ตอนที่แม่เรียกฉัน อีกากำลังนั่งอยู่ที่ขอบหน้าต่างของฉัน ต้องใช้การแสดงผลผานกว่าฉันจะเอื้อมไปที่รังของนกบนต้นไม้ได้ แต่ในนั้นมีทั้งแหวน ปากกา และข้าวของเล็กๆน้อยๆที่ไม่ใช่แค่ของฉัน การคืนของที่หายไปของผู้หญิงคนอื่นทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเป็นซานต้าแปลกๆเลย ฉันกลับบ้านในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ และฟื้นฟูสภาพจิตใจด้วยการอาบน้ำฟองสบู่ และฟื้นฟูสภาพจิตใจด้วยการอาบน้ำฟองสบู่ และทานเค้กช็อกโกแลตก้อนโต แล้วฉันก็กลับมา เพราะทั้งผี หรือคนบ้าหรือเพื่อนร่วมห้อง ก็ขัดขวางไม่ให้ฉันเรียนไม่ได้ แต่ฉันก็ยังโทรหาพ่อแม่ ทุกวันเลย คุณเคยมีสงครามในโรงเรียนหรือเปล่า พวกมันจบลงยังไงล่ะ บอกเราในคอมเมนต์เลย และอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องด้วยล่ะ